พี่เพิ่งอายุเท่านี้ ไม่ตายง่ายๆหรอก
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรือเปล่า จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
คุณจะอยู่ได้อีกแค่หนึ่งวัน พรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นคุณจะตาย
ทำความดีเก็บไว้บ้าง ถ้าสมมติว่าเราตายก็จะได้ขึ้นสวรรค์ หรือถ้าเกิดชาติหน้าก็จะได้เป็นคนรวยไปเกิดที่ดีๆไง
เฮ้ยทำไรอ่ะ สกปรกอ่ะเกลื่อนหน้าบ้านเลย นี่มันขยะนะเว้ย โอ้โหเลือออกมาเหม็นหมดแล้วเนี่ย อะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าอย่าจับไงอย่าลื้ออย่าเล่นอะไรเนี่ยใครปล่อยเข้ามาวะเนี่ย
ขอขวดเอาไปขายได้ไหมอะ
จะมาขอได้ยังไงของมันอยู่ในถังขยะหยิบออกมามันก็เหม็น
แต่นะ
ไปไปอย่าจับไปเลยไปไป เฮ้ย ไป โอ้ย หืม ไอ้บ้าเอ้ย เหม็นกว่าหมา และ ปากซอยเลยครับ
เออคนแบบนี้ก็มีด้วยเว้ยแม่งชอบแซงคิว
เฮ้ย เป็นไงวันนี้ขอได้เยอะป่ะ โอ้โหยังน้อยอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ เอาไปเลยเยอะๆ <laughs> อ่าวันหลังมาขอใบ <laughs> อ่า โอ้ย ทำไมเหนื่อยอย่างงี้วะเนี่ย
อ่ะพี่ นี่พรุ่งเนี้ยลูกน้าหน่วยอ่ะเขาจะบวชแล้วทำบุญใส่ซองด้วยกันไหม
แล้วหน่วยหน่วยไหนอะ
น้าหน่วยไงบ้านอยู่ถัดไปสองสามหลังเนี่ย
ญาติเราเหรอ
ใช่
โอ้ย ทำบุญทำไปทำไมอะ
อ้าวพี่ก็ทำบุญสะสมไว้ทำความดีเก็บไว้บ้าง ถ้าสมมติว่าเราตายก็จะได้ขึ้นสวรรค์ หรือถ้าเกิดชาติหน้าก็จะได้เป็นคนรวยไปเกิดที่ดีๆไง
โอ้ยเก่งรู้ตายไปไหนอะไรงี้โอ้โห ไม่เอาอะไรสาระอะไรอีกอย่างนะ พี่เพิ่งอายุเท่านี้ ไม่ตายง่ายๆหรอก
อ้าวพี่ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรือเปล่า จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ เราทำดีสะสมไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
เมียปากดีเหมือนแช่งผัว อืมน่ารำคาญทำบุญ
อ่าไม่ทำก็ไม่ทำนี่แล้วเห็นบอกว่าจะไปหาหมอไปตรวจสมองอะไปเมื่อไหร่
ก็พรุ่งนี้แหละ เออ เงินยังไม่ออกเลยอะ ยืมหน่อยเดี๋ยว
โอ้ ไม่คุยกับพี่ละ
เอาเผื่อทำบุญด้วยไง หมอครับ หมอครับผลตรวจผมเป็นยังไงบ้างอะครับ
จากผลตรวจของคุณเนี่ย หมอมีข่าวร้ายจะบอกครับ คุณจะอยู่ได้อีกแค่หนึ่งวัน พรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นคุณจะตาย หมอเสียใจด้วยครับ
ตายเลยเหรอหมอ พี่เพิ่งอายุเท่านี้ ไม่ตายง่ายๆหรอก
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรือเปล่าจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
คุณจะอยู่ได้อีกแค่หนึ่งวัน พรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นคุณจะตาย
ทำความดีเก็บไว้บ้างถ้าสมมติว่าเราตายก็จะได้ขึ้นสวรรค์หรือถ้าเกิดชาติหน้าก็จะได้เป็นคนรวยไปเกิดที่ดีๆไง
เอาวะ อยู่ได้แค่วันสุดท้ายแล้ว เราต้องทำความดี วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ต้องทำความดี เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย น้าขอโทษ น้าน้าแค่มาขอขยะน้าขอโทษนะ
เอ่อ ไม่เป็นไรครับน้า เอางี้เดี๋ยวน้ารอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาอย่าไปไหนนะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อ่า นี่ผมมีขวดมาให้นะเยอะแยะเลย นี่ครับ เอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอามาให้เหรอ
ใช่ผมเห็นน้าเก็บขวดแล้วผมก็เก็บไว้ให้ยังไงวันหลังเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้เยอะกว่านี้ครับแล้วก็ถ้าน้ามาน้าเรียกผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขวดมาให้
โอ้ใจดีใจดีจริง
ไม่เป็นไรครับน้า
ๆขวดเยอะเลย
เราต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ไม่เห็นมีรถเลยนานๆมาคัน ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วรถมาแล้ว มาแล้วเจ้าเก่าเดี๋ยวมันก็แซงอีกเหมือนเดิมเคยดู
เอ่อ พี่ไปก่อนเลยครับตามคิวเดี๋ยวผมรอครับ
วันนี้มาแปลกเว้ย
ไปก่อนเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม อืม
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็น ผมไม่ได้มาแกล้งครับพี่วันนี้ได้ไม่เยอะเลยอย่าเอานี่เลยกว่า นี่เลยเอาไป เอาไปหมดเลยดีกว่าพี่นี่ ไม่พอเอาบัตรไปด้วยเอา ไม่กระเป๋าตังค์ไปเลยเออเอาไปเลยนะพี่เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเอาไปเลย ผมให้นะ โชคดีนะพี่นะ โชคดีพี่ ไปแล้วครับพี่ เอาพี่
ครับ
เดี๋ยวผมช่วยครับพี่
โหได้ครับขอบคุณครับมันหนักไปอยู่พอดีเลย
โอ้โอเค
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
อึ๊บอืม
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยครับ ครับผม โชคดีครับพี่
ครับ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยนรกหรือสวรรค์ตายยังวะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย คุณคุณคุณวะ เหมือนบ้านตัวเองอะเฮ้ยยมบาล
ยมบาลอะไร นี่หนูเอง
แล้ว ทำไมยังไม่ตายอะ
อ้าวแล้วทำไมพี่จะต้องตายอ่ะ
ก็ ไอหมอที่พี่ไปตรวจอะมันบอกว่าหกโมงวันเนี้ยพี่จะต้องตายอะ เฮ้ยแล้วนี่กี่โมงแล้วอะ หกโมงครึ่งแล้วอะยังไม่ตายอะ
ฟังนะตั้งใจฟังนะ คือหมออ่ะเขาติดต่อพี่ไม่ได้ เขาก็เลยโทรมาหาหนูแล้วบอกว่าผลตรวจที่พี่ได้ไปอ่ะมันไม่ใช่ของพี่ มันเป็นของคนอื่น
ของคนอื่น
พี่ไม่ได้เป็นอะไร พี่ปกติดี
อย่างนั้นพี่ก็ไม่ต้องตายดิ
ใช่สิ
เฮ้ยไม่ต้องตายไม่ต้องตายแล้วลำหน่อยดิลำลำพี่ไม่ตายแล้วลำลำให้พี่นะพี่ดีใจไม่ตายแล้ว
ในที่สุดผมก็ได้เรียนรู้ว่ามันไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะต้องใกล้ตายก่อนถึงจะรีบทำความดีเพื่อให้ขึ้นสวรรค์ เพราะเวลาเราทำความดีเราจะเห็นสวรรค์ใกล้ตัวซึ่งนั่นก็คือรอยยิ้ม ของผู้คนที่เราช่วยเหลือ แค่นี้ก็มีความสุขเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วครับ